ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับไม่ทิ้งการเอฟเวอร์ตันประกาศขยายสัญญาโคแมนช่วยทีมอีกปีแล้ว ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันประกาศขยายสัญญากับกองหลังอย่างเซมัสโคแมนออกไปอีกหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อยเพื่อช่วยทีมในฤดูกาลหน้าเป็นปีสุดท้ายในการค้าแข้งของเขานะครับเอฟเวอร์ตันทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ประกาศขยายสัญญากับกองหลังตัวเก่งอย่างเซมัสโคแมนเพิ่มออกไปเป็นอีกปีเป็นที่เรียบร้อยหมายความว่าเขาจะได้เล่นในถิ่นกูดิสันพาร์คเป็นปีสุดท้าย อย่างไรก็ดีในเวลานี้ทางโคแมนกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ได้ตัดสินใจจะเสนอสัญญาฉบับใหม่เพิ่มให้เขาอีก สิบสอง เดือนเพื่อตอบแทนในการทำหน้าที่ของเขาที่ช่วยให้ทีมรอดตกชั้นจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลที่ผ่านมาทางนี้โคแมนก่อนหน้านี้เขาย้ายมาจากสลิโกโลเวอร์สในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวเพียง หกหมื่น ปอนด์เท่านั้นและเขายังครองสถิติลงสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากที่สุดของสโมสรที่จำนวน สามร้อยหกสิบสี่ นัดนอกจากนั้นยังถูกเลือกให้เป็นกัปตันทีมของเอฟเวอร์ตันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานะครับจากการที่โคแมนได้สัญญาฉบับใหม่กับเอฟเวอร์ตันอีกหนึ่งปีได้ให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นว่าทุกคนทราบดีเอฟเวอร์ตันมีความหมายกับผมยังไงและผมก็ภูมิใจอย่างยิ่งและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ต่อสัญญาผมจะเอาใจใส่และ enjoy ไปกับทุก moment เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่านี่คือฤดูกาลสุดท้ายที่กูดิสันช่างเป็นสถานที่ที่พิเศษสำหรับผมและสำหรับเอเวอร์โตเนียนทุกคนแน่นอนว่าผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยผมยังรู้สึกว่าผมยังทำหน้าที่ให้กับสโมสรนี้ได้ทั้งในและนอกสนามและจากที่นี่คือซีซั่นสุดท้ายของเราที่กูดิสันพาร์คถือเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับฤดูกาลใหม่แต่ผมยังคงไม่ต่อสัญญาหรอกหากผมรู้สึกว่าไม่สามารถมอบอะไรให้กับทีมได้ผมเพิ่งเล่นให้กับทีมชาติของผมมาสองนัดผมรู้สึกดีและผมอยากจะช่วยเพื่อนๆในสนามผมยังสนุกกับการเล่นดังนั้นจะมีที่ไหนดีไปกว่าการลงสนามให้กับสโมสรที่คุณรักล่ะผมคิดว่าเจ้านายประคองทีมได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยฟอร์มของเราในฤดูกาลก่อนผมอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นและได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้ต่อไปโคแมนเปิดใจนะครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการคริสตัลพาเลสคว้าแนวรับทีมชาติโมร็อกโก คริสตัลพาเลสเปิดตัวนักเตะใหม่รายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังได้ชาดีริอาร์ตกองหลังโมร็อกโกมาเสริมแนวรับเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพั พันยี่สิบเก้า คริสตัลพาเลซสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันการคว้าตัวชาดีรีอาร์ตประกันหลังดาวรุ่งทีมชาติโมร็อกโก เข้ามายังถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คอย่างเป็นทางการแล้ว ริอาร์ตถูกบาร์เซโลนาปล่อยให้กับเรอัลเบติสเมื่อปีที่แล้ว และแม้มีเงื่อนไขซื้อกลับได้ แต่ไม่อยู่ในสถานะที่จะทำได้ส่งผลให้เบติสสามารถขายทำกำไรได้ ก่อนจะปล่อยให้กับคริสตัลพาเลสด้วยค่าตัวราว สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หกร้อย ล้านบาทนะครับ ริอาร์สัญญากับพาเลสเป็นเวลา ห้า ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า และเป็นนักเตะใหม่ทางการรายแรกของกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์ในการเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ และจะได้ไดจิคามาดะกองกลางชาวญี่ปุ่น มาแบบไม่มีค่าตัวอีกรายด้วยนะครับ ริอาร์ซึ่งติดทีมชาติโมร็อกโกไปแล้ว สาม นัดทำไป หนึ่ง ประตู เผยหลังจากเปิดตัวกับปราสาทเรือนแก้วว่า ผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกับคริสตัลพาเลส ผมสนใจที่จะมาที่นี่ เพราะประวัติศาสตร์ของสโมสร และลีกที่สโมสรเล่น พวกเขาบอกผมว่าพวกเขาเล่นอย่างไรในปีนี้ และผมคิดว่ามันช่วยเติมวิธีการเล่นของผมได้อย่างสมบูรณ์แบบ สโมสรมีนักเตะระดับสูงที่อายุน้อย และผมมาที่นี่เพื่อเดินตามเส้นทาง และเติบโตอย่างพวกเขา ริอาร์ตกล่าวทิ้งท้ายนะครับ ชูซะแล้วครับ กลับสู่จุดเริ่มต้น อดัมลาลาน่า คัมแบ็กซบเซาแทมป์ตัน อดัมลาลาน่าอดีตสตาร์ของลิเวอร์พูลหวนซบนักบุญเซาแทมป์ตัน อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย พร้อมระบุแฮปปี้สุดๆ ที่ได้กลับมารับใช้นักบุญอีกครั้ง เซาแทมป์ตันทีมน้องใหม่หน้าเก่าจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวอดัมลาลาน่ากองกลางประสบการณ์สูงชาวอังกฤษที่หวนกลับมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว ในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์อีกครั้ง ดาวเตะจอมพลิ้วในวัย สามสิบหก ปีจะลดปากกาสัญญากับนักบุญเป็นเวลา หนึ่ง ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นการกลับมารับใช้ต้นสังกัดแรกในอาชีพนักฟุตบอลของเจ้าตัว โดยที่ลาลาน่าก้าวขึ้นจากระดับเยาวชน สู่ทีมชุดใหญ่ของเซาแธมป์ตันเมื่อปี สองพันหก ลงเล่นไปทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบห้า นัด กดไป หกสิบ ประตูก่อนโยกซบหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ และคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายกับหงแดง พร้อมกับสถิติลงเล่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นัด ทำไป ยี่สิบสอง ประตู ตลอดระยะเวลา หก ปีในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ จากนั้นลาลาน่าก็ย้ายไปเล่นร่วมทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ก่อนแยกทางกับสโมสรเมื่อหมดสัญญา หลังจากจบฤดูกาลล่าสุด โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับไบรตันไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ นัด ทำไป สี่ ประตู ผมไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับที่นี่ ลูกชายของผมอยู่อะคาเดมี่ที่นี่ ผมจึงวนเวียนอยู่แถวๆนี้ตลอด มันเป็นความรู้สึกยอดเยี่ยมจริงๆ ผมมีความสุขมากๆ ที่ได้กลับมาอยู่ในจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้นสำหรับผม ถึงแม้มันอาจจะฟังดูเหมือนเทพนิยายไปหน่อย แต่ผมรู้สึกว่าผมจะมีภารกิจที่ต้องทำกับที่นี่ และผมก็มั่นใจว่าผมยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะ เพื่อสโมสรแห่งนี้ ลาลาน่าพูดถึงการได้กลับมาร่วมทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม